สวัสดีทุกผู้ชมที่เข้ามาดูผมเล่น Free Fire ผมจะทำฟรีคลิป Free Fire อีกแค่สามคลิปแล้วเราก็จะพาผมไปเล่นเกมอื่นนะ เดี๋ยวผมพาไปดูเกมอื่นก็จะไปเกมไม่ค่อยเยอะหรอกครับ มีน้อยแต่ว่าก็เล่นไปเถอะครับ เกมแรกเราจะไปได้สวยหรือเปล่าไปดู ฮะคนสวยแปดเอ่ออะไรวะ <laughs> คนสวยอย่างนั้นเหรอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอกาสที่ผมจะตายไม่โคตรสูงเลย เอ้าโอ้โหทัศยะกดไม่ติดว่ะ อืมทัศยะมันกดไม่ติดเลยว่ะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมผมกดหลายๆรอบแล้วมันกดไม่ติด เออสวยเพื่อน เบอร์สามทำอะไรเนี่ย damage สี่สิบแปดคิดได้ไงวะ ไม่เป็นไรไม่ต้องไปด่าเพื่อนนะเราเขาว่ายังไงมันก็ไปได้สวยอยู่ดีนะเกมนะ ผมติดอยู่อันดับสามศูนย์คิวนะ ตอนแรกมันจะได้อยู่แล้ว แต่มัน กระทัดเสือตอนแรกมันกดกระทันหันไม่ติดเลย กดแล้วมันค้างแบบพัสยะไม่พุ่งเลยครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ทำให้ผมได้ล่วงไปเกมตอนนั้นเลย โอ้พลาด สวยบ้าน ผมก็ได้มาหนึ่งคิวเบอร์สามก็ได้หนึ่ง ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ถือว่าช่วยกันไปนะครับ
What happens when you meet the business end of my fist? ของอยู่นี่
เกมนี้เล่นอ้อมนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โดนนับ เก็บ
First blood. Double kill.
อืม ได้ของดีมาครอบด้วย
เยี่ยมเลย
That's what happens when you meet the business.
ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
ยังไงก็ชนะ แต่อันดับดีๆมาครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
รอดักโซ่ยมันดีกว่าโอ้ก็ปืนยิงไม่ออกว่ะ
First blood.
ปืนยิงไม่ออกอู้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเอาเลยเพื่อนสวยเพื่อนเอามาเลยเพื่อนเอามันให้หลักจำเลยเพื่อนยังไงก็ชนะชัวร์นะครับชนะชัวร์ผมจะตัดไปตอนชนะแล้วนะครับครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปหน้าผมจะมาดันมาอีกคลิปหนึ่งนะครับบ๊ายบายนะครับ